If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า อาร์เตต้าเผยโทมิยาสึต้องพัก สองถึงสาม สัปดาห์ มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลเผยว่าทาเคฮิโร่ โทมิยาสึกองหลังของทีม จะต้องหายหน้าจากสนามราว สองถึงสาม สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บที่น่อง แข้งทีมชาติญี่ปุ่นทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เกมล่าสุดที่เสมอเบอร์ลี่ ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เจ้าตัวไม่มีชื่อในทีม ทั้งที่เพิ่งลงสนามเต็ม เก้าสิบ นาทีในเกมคาราบาวคัพกับลิเวอร์พูลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา กุนซือชาวสเปนยืนยันว่าแบ็คขวาชาวอาทิตย์อุทัย มีอาการบาดเจ็บที่น่อง และจะไม่ได้รับการแก้ไขในเร็วๆนี้แน่นอน โทมิยาสึมีอาการบาดเจ็บ และเราไม่มีใครเล่นในตำแหน่งนั้นในเกมกับลิเวอร์พูล อาร์เตต้าเผยผ่านทางเว็บไซต์สโมสร เขาสู้จริงๆ เขาพยายามและลงเล่น เก้าสิบ นาที และเขารู้สึกถึงมันอีกครั้ง เขาจะต้องพักราว สองถึงสาม สัปดาห์ อาร์เซนอลจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ โดยจะบุกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันบนเวทีพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ตรวจสอบใบเหลืองชาก้าพัวพันพนันยังไม่มีข้อมูลความผิด เดอะไทม์รายงานว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษกำลังตรวจสอบใบเหลืองของกานิชาก้าในเกมพรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลเจอกับลีดเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากได้รับรายงานความผิดปกติจากบริษัทรับพนัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เอฟ เอ ได้รับรายงานว่ามีการวางเดิมพันที่น่าสงสัยเกี่ยวกับใบเหลืองของผู้เล่นอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ โดยก่อนหน้านี้ยังไม่มีการระบุว่าผู้เล่นคนใดที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ล่าสุดรายงานระบุว่าเป็นใบเหลืองของชาก้าในเกมอาร์เซนอลเจอลีดเมื่อปลายปีที่แล้ว ทางสมาคมได้ทำการตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้ทันที และตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะเปิดการสอบสวนอย่างเป็นทางการหรือไม่ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวของ เอฟ เอ ระบุว่าจากการตรวจสอบถึงตอนนี้ยังไม่มีมูลเหตุใดที่ชี้ว่าชาก้าหรือผู้เล่นอาร์เซนอลคนอื่นๆมีส่วนทำผิดในเรื่องนี้ การวางเดิมพันที่น่าสงสัยดังกล่าวนั้น คือผู้พนันเลือกทุ่มเงิน ห้าหมื่นสองพัน ปอนด์เพื่อแทงว่าชาก้าจะโดนใบเหลืองในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ในเกมที่สนามเอลแลนด์โรดวันที่ สิบแปด ธันวาคม ที่อาร์เซนอลบุกชนะ สี่ต่อหนึ่ง ชาก้าโดนใบเหลืองในนาทีที่ แปดสิบหก เนื่องจากถ่วงเวลาและเตะฟรีคิก และเดอะซันระบุว่านักพนันรายดังกล่าว ชนะได้เงินไป สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ ชาก้าเป็นผู้เล่นที่มักจะโดนผู้ตัดสินลงโทษอยู่แล้ว โดยซีซั่นนี้มิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์โดนจดชื่อสี่ครั้ง และเพิ่งโดนไล่ออกในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกกับลิเวอร์พูล อาร์เซนอลยังไม่มีคอมเมนต์ใดๆในเรื่องนี้ แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีผู้เล่นในทีมคนใดที่อยู่ระหว่างโดนสอบสวนในเรื่องนี้ มิเกล อาร์เตต้า ผมคิดว่าโลกองก้ามีเกมที่ดี เด็กคนนี้พยายามทำให้ดีที่สุดอยู่เสมอ มิเกล อาร์เตต้า กุนซือของอาร์เซนอลกล่าวยกย่องอัลเบิร์ต แซมมี่ โลกองก้า มิดฟิลด์ของทีม ที่กำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ กับเกมที่เสมอกับเบิร์นลี่ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมา เดอะกันเนอร์พลาดโอกาสเข้ามาอยู่ในตำแหน่งท็อปโฟร์หลังพลาดเก็บ สาม คะแนน โดยอเลซองเดลากาเซตมีโอกาสที่ดีที่สุดในการทำประตู แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ก่อนที่จะจบเกมด้วยผลเสมอ รั้งอยู่ในอันดับที่ หก ของตารางคะแนน โดยมีคะแนนห่างจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ สี่ อยู่ สอง คะแนน อย่างไรก็ตามอาร์เตต้าชื่นชมโลกองก้าเมื่อกำลังพัฒนา และปรับปรุงฟอร์มการเล่นอยู่ในเวลานี้ หลังย้ายจากอันเดอร์เลชมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ ผมคิดว่าเขากำลังเติบโต เขาเล่นได้ดีกว่าเดิม และดีขึ้นเรื่อยๆ อาร์เตต้ากล่าวถึงโลกองก้า ผมคิดว่าเขามีเกมที่ดีจริงๆ และเกมอื่นๆ ที่พบกับลิเวอร์พูลก็ด้วย กับความเข้าใจเกมของเขา เขาจัดการสภาพร่างกายได้ดีขึ้น และเขาก็เริ่มโตขึ้นแล้ว มันมีคำถามมากมาย เมื่อพวกเราเซ็นสัญญากับเขา ความคาดหวังที่มีต่อเขาในปีแรก เมื่อต้องเริ่มปรับตัว แต่เขาต้องลงเล่นมากกว่าสิ่งที่พวกเราคาดหวัง และเด็กคนนี้พยายามทำให้ดีที่สุดอยู่เสมอ และผมคิดว่าเขาทำได้ดีทีเดียว เป เอส เซ สองดิวเซ้งโอบามยองตลาดมกราคม บิ๊กทีมในยุโรป รวมไปถึงปารีสเซนต์แชร์แมง จับตาสถานการณ์ของปีแอร์เอมริกโอบามยอง หัวหอกสังกัดสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมอย่างใกล้ชิด ตามการรายงานจากเดลี่เมลสื่อแดนผู้ดี ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย กองหน้าวัย สามสิบสอง ปี กลายมาเป็นส่วนเกินในทีมของมิเกล อาร์เตต้า จนถูกริบปลอกแขนกัปตันทีมเมื่อมีปัญหาทางวินัย เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และไม่ได้มีส่วนร่วมลงสนามให้กับไอ้ปืนใหญ่เลย นับตั้งแต่การดวลกับเอเวอร์ตันธันวาคมปีก่อน จนกระทั่งเจ้าตัวมีประเด็นหนาหูในตลาดนักเตะหน้าหนาว สื่อดังกล่าวชี้ว่าอาร์เซนอลต้องการหาทางออกให้กับสถานการณ์นี้ก่อนที่จะผ่านเส้นตายตลาดซื้อขาย โดยการปล่อยตัวดาวยิงทีมชาติกาบองออกจากทีม ซึ่งรายงานจากดีแอตแลนติกชี้ว่า เป เอส เซ อยู่ระหว่างพิจารณาความเป็นไปได้ในดีลโอบามยอง ทว่าติดปัญหาเพียงค่าเหนื่อยของเจ้าตัว ที่มีมูลค่าสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นที่เป็นอุปสรรคสำคัญ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าอัลฮิลาลทีมในซาอุดิอาระเบีย ได้ยื่นข้อเสนอยืมตัวกองหน้าปืนโตพ่วงออปชั่นซื้อขาดแต่มีความเป็นไปได้สูงที่ดีลดังกล่าวจะถูกเจ้าตัวปัดเมื่อพิจารณาจากศักยภาพของเขาเองในเวลานี้ที่ยังสามารถลงเล่นในฟุตบอลระดับสูงของยุโรปได้สบายทั้งนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของโอบามยองกับเดอะกันเนอร์กำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม และไม่มีทีท่าว่ามีความคืบหน้าในสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดเทพเดวิดอัปเดตอนาคตโอบาปืนเป็นเป้าหมายล่าอิซักท้ายตลาดหากวืดวลาโฮวิสเดวิดออนสตินจากดีแอตแลนติกตลาดนักเตะรอบสองเดือนมกราคมเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายความชัดเจนควรเกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนรวมถึงอนาคตของโอบามยองที่อาร์เซนอล โอบามยองสูญเสียปลอกแขนกัปตันทีมและไม่ได้เล่นให้กับทีมนับตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมปีที่แล้วคาดว่าบทสรุปอนาคตของดาวยิงวัย สามสิบสอง ปีจะเกิดขึ้นก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงเป็นที่เข้าใจว่าอาร์เซนอลได้รับข้อเสนอจากอัลฮิลาลสโมสรดังจากซาอุดิอาระเบีย ที่ยื่นยืมตัวโอบามยองพ่วงออปชั่นซื้อขาดและพร้อมจะรับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดของเขา มีสโมสรในยุโรปที่สนใจโอบามยองด้วยเช่นปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ค่าเหนื่อยของโอบามยองน่าจะเป็นปัญหาสำหรับทุกทีมในยุโรปเดลี่เทเลกราฟให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามี หก สโมสรในยุโรปที่อยากได้โอบามยองไปร่วมทีมได้แก่เอซีมิลานเซบียายูเวนตุสปารีสแซงต์แชร์แมงมาร์เซยและบาร์เซโลนาซึ่งทั้งหมดต้องการให้อาร์เซนอลช่วยจ่ายค่าเหนื่อยของโอบามยองบางส่วนยังไม่ทราบถึงผลการตอบรับของอาร์เซนอลต่อข้อเสนอของอัลฮีลานแต่ดีแอตแลนติกทราบว่าโอบามยองไม่อยากที่จะย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางถ้าเขาจะย้ายออกจากอาร์เซนอลเชื่อว่าเขาต้องการเล่นอยู่ในลีกระดับท็อปของยุโรปและพยายามเล่นในระดับสูงที่สุดต่อไป โอบามยองยิงไป เจ็ด ประตูจาก สิบห้า เกมที่ลงเล่นในทุกรายการ และยิงไป เก้าสิบสอง ประตูจาก หนึ่งร้อยหกสิบสาม เกม นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลในเดือนมกราคม สองพันสิบแปด ยังไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะได้เดินทางไปตั้งแคมป์กับทีมที่ดูไบหรือไม่ โดยนักเตะอาร์เซนอลจะเดินทางในวันพฤหัสบดีนี้แต่ด้วยสถานะของเขาในเวลากับทีมและการที่ตลาดนักเตะจะปิดในวันจันทร์หน้าทำให้ดูเหมือนว่าคงไม่ได้เห็นโอบามยองที่นั่น ส่วนการเดินทางไปเข้าแคมป์ที่ดูไบ มิเกลอาริต้าต้องดูจำนวนผู้เล่นที่สามารถเดินทางไปได้ด้วยปัจจัยเรื่องอาการบาดเจ็บและสถานะการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อระบาด ซึ่งทางแจ็ควิลเชียร์จะเดินทางไปกับทีมด้วย อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญากับเขาในการกลับมาเล่นให้สโมสรเป็นคำรบที่สอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโอบามยองจะเกี่ยวเนื่องกับความหวังของอาร์เซนอลในการเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชไม่ได้มีประเด็นเกี่ยวกับการตกลงค่าตัวกับฟิออเรนติน่าแต่ปัญหาอยู่ที่นักเตะและเอเย่นของนักเตะมากกว่า แต่ทางทีมดังจากลอนดอนเหนือก็กำลังพยายามมองหาทางเลือกอื่น เช่นอเล็กซานเดอร์ อิซัค กองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบสอง ปี มีการระบุค่าฉีกสัญญาไว้ ซึ่งเป็นกลไกเดียวกับที่พวกเขาเคยไปฉีกสัญญากับโทมัส ปาเตเมื่อสองปีก่อน แต่แหล่งข่าวชี้ชัดว่ากรณีที่พวกเขาจะหันไปหาอิซัค อาร์เซนอลจะพยายามที่จะต่อรองเพื่อลดค่าตัวมากกว่าจะฉีกสัญญา ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย